สวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
เอาพ่อซื้อไปมีของโม่ก่อน
ในเขตอำเภอซำสูงจำนวน 13 แห่ง ที่ได้เข้ามาร่วมรับฟังและจะได้มี เรื่องเดือดร้อนที่จะนำเสนอให้แก่ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีเพื่อจะนำงบประมาณเข้ามาช่วยในพื้นที่อำเภอซำสูงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด 4 แห่งของอำเภอซำสูงในวันนี้ซึ่งยังขาดงบประมาณอีกหลายโรงเรียนนะครับที่ยังมีปัญหาอยากจะให้ท่านผอ.ทุกโรงเรียนช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อจะได้นำงบประมาณมานะครับให้แก่ทางอำเภอซำสูงของเรา วันนี้โอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณบ้านโนนเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกลุ่มโรงเรียนซำสูงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระ
ประธานในพิธีในวันนี้นะครับท่านวิศรุต ภูเพ็ง ที่ปรึกษา รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านของ ชาวซำสูงของพวกเราโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านโคกใหม่นายมนะครับในวันนี้
ซึ่งวันนี้ก็ได้รับคำเชิญจากท่านพงศกรเสาธงนะครับได้ประสานมานะครับว่าให้ช่วยมาดูโรงเรียนในพื้นที่ในสปป.ขอนแก่นเขต 4นะครับที่มีปัญหาแล้วก็มีสภาพความต้องการที่หลากหลายนะครับซึ่งกระทรวงเองก็ดูภาพรวมทั้งประเทศนะครับ
ครูก็ผอ.ก็ต้องไปซื้อสีมาทาเองรั้วโรงเรียนก็ไม่มี ก็เกิดงบประมาณประจำปีคือ 320,000 กว่าล้านบาท 320,000 กว่าล้านบาทแต่ทำไมสภาพโรงเรียนเรามันยังทรุดโทรม การศึกษาเราทำไมมันยัง ติดอันดับท้ายๆในเกิดจากอะไรท่านที่ปรึกษา นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าผู้ปกครองเนี่ย ตอนที่ส่งเด็กเข้ามาเรียน ในสถานศึกษาซึ่งเป็นของภาครัฐเนี่ยนะครับเป็นอย่างเช่นนี้อันนี้ไม่ได้ด้อยค่านะท่านที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าทำยังไงเนี่ยไอสิ่งที่เรากำลังพูดกำลังคิดและเราสิ่งที่เรากำลังอยากจะทำเนี่ยนะครับจะไปสู่เป้าหมายโรงเรียนปลอดความปลอดภัยให้ผู้ปกครองเขามีความมั่นใจที่จะส่งบุตรหลานเขาเนี่ยเข้ามาเรียนในโรงเรียนของภาครัฐมากขึ้น ป้องกันนะครับไม่ให้เด็กเนี่ยไหลไปสู่โรงเรียนเอกชนไหมครับ ได้ไม่ได้ก็ต้องได้นะ
ได้นะครับแต่ว่าต้องผ่านกระบวนการของเขต
โอเคนะครับมันผ่านเขตอยู่แล้วครับด้วยกระบวนการของงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเริ่มทำเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลง นะครับในโรงเรียนของสังกัดสปทเองนะครับโรงเรียนของเราเนี่ยอาคารเรียนโรงเรียนไหนที่ชำรุดพังเสียหายนะครับวันนี้ให้ท่านเริ่มทำงบประมาณของงบประมาณออกมาซะนะครับแล้วเราจะได้ส่งรวบรวมกันไปส่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากนำเสนอเรื่องห้องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี ห้องน้ำเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าท่านอย่าทำให้ดีมากเดี๋ยวเด็กมันไม่ออกมาสักทีนะฮะบางทีมันก็โดดเรียนก็ไปอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละนะครับอย่าสะอาดมากเอาแค่พอใช้แต่สิ่งที่ผมอยากนำเสนอก็คือว่าโรงเรียนในหลายโรงเรียนยังประสบปัญหาอยู่นั่นหมายถึงว่าน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสะอาดอย่างโรงเรียนของเราใน13โรงนี่ใครมีปัญหาเรื่องน้ำดื่มสะอาดครับยกมือ2ที่ถ้าส่วนที่เหลือมาขอนี่ผมไม่ได้ขอให้นะงบประมาณถ้าท่านไม่ยก ส่วนมากมีปัญหาเรื่องน้ำดื่มสะอาดนะครับทำอย่างไรเราถึงจะได้น้ำดื่มสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำสักนิดนึงว่าวันนี้เราต้องเริ่มกระบวนการของงบประมาณเพื่อหนึ่งสำรวจแหล่งน้ำใต้ดินนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราใช้น้ำต้นทุนจากตรงไหนครับจากหนองน้ำที่อยู่ในเขตชุมชนเองซึ่งน้ำมันไม่สะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเขตสำสูงเราเนี่ยน้ำใต้ดินเนี่ยมีปริมาณเพียงพออยู่แล้วผมอยากให้หนึ่งตั้งงบประมาณในการสำรวจบ่อหนึ่งไม่เกิน 10,000 บาทนะครับเจาะ สำรวจมาแล้วมีน้ำเจาะบาดาลเจาะบาดาลแห่งหนึ่งนี่ใช้งบประมาณไม่เกิน 15,000 เพราะว่าความลึกของเรามันไม่ลึกมากถูกไหมฮะ10-20 เมตรเราก็เจอน้ำแล้วยิ่งบ้านเนี่ยโคกใหม่นายมของเราในดงซ้ำอย่างเงี้ยเจาะลงไปนิดเดียวเจอน้ำแล้วแล้วน้ำสะอาดด้วยนะครับ นะฮะพอเจาะขึ้นมาเนี่ยทำยังไงทีเนี้ยติดเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองน้ำพร้อมระบบ ปรับความเย็นของน้ำใช่ไหมฮะคือตู้เย็นเหมือนตู้เย็นเนี่ยนะไอ้เครื่องนึงนี่ก็ประมาณสัก 50,000 เพราะฉะนั้นโครงการนี้ใช้เงินไม่เกิน 100,000 ต่อหนึ่งหลังต่อหนึ่งอาคารเรียนต่อหนึ่งโรงเรียน
เดือนนี้เป็นกิจกรรม ทางภาษาไทยนะครับ ก็เลยจัดให้มีการแข่งขันทางภาษาไทยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้พอรับนโยบายจากเบื้องบน เราก็ต้องพยายามใช้ให้มันเกิดประสิทธิภาพ และก็เกิดความ
คือยังไงนั่นก็เรียกว่าโอ้ยมันจะยืนโดนได้ว่าเราเข้าถอยทะเล
ผมกล้าเข้าไป
นี่แหละคือ อาคารเรียนหลังนี้จะหมายแล้วแต่ว่าห้องเรียนไม่พอ
เรียนใหม่ไม่ได้
ใช้ก็ยังมีเรียนอยู่ปไหนนะ สุดท้ายปสอง อันนี้คือบน
อะไรลูกวันนี้ ภาษาไทย
ยกมือขึ้นสูงๆลูก เอามือลงใครยังอ่านไม่ได้ ไม่มีโอ้เยี่ยมมากเลย เอาลองอ่านลองอ่านให้ท่าน
โยน เมฆลอยปลา หมา มะขามกิ่งไม้ จักจั่น กระต่ายใบตองใบตองตึง
โอเคโอ้เยี่ยมมากโอ้สุดยอดมากเลย
แม่ครูชื่ออะไรลูกใครเป็นคนสอนภาษาไทย
ตอบเลยลูกแล้ว
ครับแม่ครูชื่ออะไรครับ
โอเคครับ
โอ้ยบ่ได้ก็ยังไงเขา
สามารถบาลี
โอ้เสียงดัง
หาไหน หาน้องมา ป.6 ป.6ดูแลน้อง
อ๋อเย่ก็พูด
ตั้งใจเรียนนะครับ